สวัสดีค่ะแชมป์ชวนกินนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำวาฟเฟิลนมโรงเรียนนะคะ แบบมีไส้ ส่วนประกอบเราลงไว้ให้ในคลิปเลยนะคะ ค่ะเริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งขนมปังลงไปในภาชนะก่อนนะคะ ตามด้วยยีสต์หวานนะคะ แล้วก็เกลือป่น เราคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายป่นนะคะ ใส่ลงไปตรงกลางค่ะ เพื่อที่ ใส่ของแห้งให้ครบลงไปก่อน แล้วเดี๋ยว เราจะตามด้วยส่วนที่เป็นของเหลวก็คือนมโรงเรียนนะคะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ เราใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะ นวดให้เขาเข้ากันนะคะ ส่วนผสมตรงนี้เวลาเขา นวดพอเข้ากันแล้วเขาจะเริ่มเหนียวหนืดนะคะ เรานี่เราเราตีไข่แดงให้ละเอียดให้เป็นเนื้อเดียวกับแป้งนะคะ เขาจะได้เข้ากันดีค่ะ ก็จะมีความหนืดขึ้นเยอะเลยนะคะ พอเรานวดไปได้สักพักนะคะ เขาก็จะเริ่มไม่ติดภาชนะแล้วค่ะ เราก็จะเติมน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ลงไปทีละครึ่ง และ พอนวดไปสักพักหนึ่งเราเติมอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะคะ นวดเขาจนเข้ากันดี เขาก็จะไม่ติดภาชนะแบบนี้ค่ะ แล้วส่วนของน้ำมันนะคะ มันก็จะแห้งขึ้นด้วย เราก็จะพับทบไปทบมาแบบนี้ค่ะ เขาจะ เข้ากันได้ง่าย แล้วเขาก็จะเริ่มเนียนขึ้นนะคะ เรา ก็จะ นวดไปในกระมังแบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่ ให้เขา เนียนนะคะ เพราะว่าตัว วาฟเฟิลตัวนี้เราต้องมีการบ่มเพื่อให้ยีสต์เขา ขึ้นฟูเป็นอีกเท่าตัวด้วยนะคะ ได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราแรปด้วยพลาสติกค่ะ แล้วเราก็นำไปวางในที่ที่อุณหภูมิสูงหน่อยนะคะ เหมือน ที่อากาศร้อนอบอ้าวแบบชั่วในห้องก็ได้นะคะ หรือว่า ในส่วนที่มี อากาศสูง พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆตัดแบ่งเป็นก้อนละประมาณ ห้าสิบ กรัมเลยค่ะ เราก็จะชั่ง เอ่อ เฉลี่ยเอานะคะ ใกล้เคียงได้ค่ะเพื่อนๆ แบ่งเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ เขาก็จะชิ้นเท่าๆกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะนำไปทำขายหรือว่าทำกินเองก็ได้นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เรามาใส่ไส้กันเลยค่ะ ส่วนของไส้นะคะ วันนี้เราใช้ไส้ฝอยทองกับไส้ลูกเกดค่ะ เพื่อนๆหยิบใส่ประมาณนี้ได้เลย แล้วก็ เอ่อ นี่นะคะ บีบเขาให้ปิดสนิทแบบนี้ อาจจะคลึงเขาให้กลมบ้างนิดหน่อยได้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทุกลูกเลยค่ะ ไส้ฝอยทองก็เราก็จะต้องใช้สองมือช่วยกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะชอบติดตามกันมา เพราะว่าเส้นเขาจะยาว เนี่ย ใส่ยากกว่าหน่อยนะคะ แต่ว่าเวลาทานเข้าไปแล้วนะคะ คือจะได้รสชาติ ที่เข้าเนื้อค่ะ เพราะว่าเรามีไส้ พอเราใส่ไส้ฝอยทองพอแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนมาใส่เป็นไส้ลูกเกดด้วยค่ะ บางคนเพื่อนๆบางคนนะคะ ไม่ชอบไส้ฝอยทอง เราก็เลยทำเป็นไส้ลูกเกดด้วย แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าไส้ตรงนี้เพื่อนๆอยากใส่เป็นไส้อะไร ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยค่ะ เขาก็จะคลึงง่ายขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าแป้งเขาได้ที่แล้ว จากนั้นเราวอร์มเตาเลยค่ะ ที่เป็นเตาวาฟเฟิลนะคะ แบบนี้ ให้เพื่อนๆทาน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ลงไปก่อนรอบแรกเลยนะคะ ไม่ต้องทาทุกรอบก็ได้ ให้ทารอบแรกเท่านั้น แล้วเพื่อนๆก็นำไอ้ตัววาฟเฟิลนะคะ วางตรงแกนกลางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เขาจะได้ทั้งลายแล้วก็ได้ ความสมดุลด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆวางเอียงอะไร เขาก็จะอาจจะไม่สวย นะคะ เนี่ย ประมาณสองนาทีนะคะ ใกล้เคียง เขาก็จะสุกกำลังดีแบบนี้เลยค่ะ สีสวยกำลังดีเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆบางคนนะคะ ชอบที่มีเกล็ดคาราเมลนะคะ เราสามารถโรยเป็นน้ำตาลคาราเมลแบบนี้ลงไปตรงกลางได้เลยค่ะ ทำลักษณะเดียวกับคอฟเฟิลได้ แล้วเราก็ ปิดแบบนี้นะคะ ถ้าช่วงที่ เขาใช้ได้นะคะ บางเครื่องเขาก็จะมีไฟเขียวเตือนขึ้นมา นี่ค่ะ น้ำตาลคาราเมลก็จะเริ่มละลายตรงกลางแบบนี้ ก็จะได้รสชาติหอมหวานไปอีก นะคะ เราก็จะทำสลับกันทั้งสองไส้เลยค่ะ ทั้งไส้ฝอยทองแล้วก็ไส้ลูกเกดนะคะ ก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ